สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง พายเป๊ปซี่ Family นะคะ
เดี๋ยวนะว่างว่าไหน ไอ้ว่าง
วันนี้เรา
มองไปรอดเหรอ
มาเปิดคลิปยามเย็นเลยนะวันนี้
เออเออเนาะไปเลย
พี่เป๊ปซี่เป็นไรมีเพื่อนเดินผ่าน มีเพื่อนเดินผ่านบ้านแล้วระแวงบอพี่เป๊ปซี่
เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อย
ยืดเส้นยืดสาย อ๋อ วันนี้จะไปเดินเล่นเหรอ
ว่าจะเดินหน่อยนี้
นิดนิดนี่คือยังไงนิดนิด
พาจะอ้วนเล่นเดินเล่น
ไม่ได้เดินเล่นนานแล้วใช่ไหมคะ พี่ซี่ไม่ได้เดินเล่นนานแล้ว วันนี้เรามาเดินเล่นบ้าง คุณพ่อจะพาพี่เป๊ปซี่เดินเล่น แต่ก่อนอื่นเราต้องอาบน้ำก่อนเลยไง
เอา หมาอ้วน ทำอะไรตรงนี้เลยเอาเก่งทุกเพื่อนไหมอ่าอ้วนมากินเลย
ม้วน
วิ่งตื่นด้วย
ลูกน้องเยอะพี่เป๊ปซี่ลูกน้องเยอะ
ดูได้ยังไงวะ อะไร
เย็นวันนี้ก็มีช้างมา
อะไรพี่เงิน อะไรเหรอพี่เงิน
เดินเล่นเพียบเลยนะเย็นนี้
ไอ้พี่ลุง
แสดงว่าวันนี้เหมาะแก่การเดินเล่น โอ้ตัวยังใหญ่อ่ะ โอ้โห ช้างหรือหมูเนี่ย
โอ้พี่สูงขึ้นเยอะเลย
สูงขึ้นเหรอ บอกว่าพี่พี่สูงขึ้นเยอะเลยไง อืม งายาวขึ้นด้วย
ขอไม่ต้องพูดถึง
คอใหญ่ อาบน้ำยามเย็น
เดี๋ยว เอา
อาบน้ำก่อนออกเดินเล่นนะพี่ซี่
มีคอกับบางเสมอกันแล้ว
นี่ภาพกำลังสวยนะ ภาพกำลังสวยเลย ไหนคุณพ่อลองยืนขึ้นโชว์เสื้อหน่อยดิ โชว์เสื้อหันหน้ามาหันหน้ามานี่หน่อย เอ้ย นี่ไง
เดี๋ยวรอให้คุณแม่
อาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะ
เชื่อนี่ดีกว่า
เป็นเสื้อของพลายเป๊ปซี่นะฮะ พ่อพ่อแม่ท่านใดก็
สนใจ
สนใจทักไลน์มาได้เลยนะคะ เป็นเสื้อพลายเป๊ปซี่ข้างหลังแล้วก็
โอ้ย เอา
มีอ่า mini heart นะ รักคิดถึงห่วงใย เดี๋ยวเรารอพี่เป๊ปซี่อาบน้ำเสร็จสักครู่นะคะแล้วจะมาเจอกันอีกทีตอน ออกเดินเล่นกันเลย ใช่ เพราะว่าถ้าถ่ายอาบน้ำไปด้วยน่าจะค่อนข้างนานนะคะ <laughs> ขาดไม่ได้นะของกิน ขาดไม่ได้เลยก็คือของกินนั่นเอง เวลาออกเดินเล่นทุกรอบต้องมีของกิน ไม่มีไม่ได้ วันนี้เราก็มา เดินทางใหม่เลยนะ เป็นทางด้านหลังบ้าน เป็นถนนที่ทำใหม่นะใกล้จะเสร็จแล้ว วันนี้พี่ซี่มาประลองเดินเลย
โอ้ยที่ถอนหายใจเหงื่อเหงื่อเลย
เดินถนนใหม่เด้
หนูก็บุบับบุบับ
คิดว่าจะหายตกมันไหม
ยัง
ช่วงนี้ช่วงนี้คือมีงานหรือเปล่าคะ
มีครับผมมี
อืมมีงาน <laughs> งานใกล้จะ
วันที่เก้าก็มาคุ้มใหญ่
โอ้ ก็ ใกล้เข้ามาถึงแล้วเนาะ วันงาน
โอ้ย
วันนี้จะไปเดินเล่นที่ไหนคะ
ก็ไม่ไกลครับเดินไปตรงนี้
มีเดินไม่ไกลนะคะ เดินแถวๆนี้
เดินไปทางทางใหม่นี่แหละ
อ๋อ ก็คือประเดิมทางใหม่เลย
อืมเดินทางใหม่
ลองเดินทางใหม่บ้าง
ดูดูปูน นกนกก็ตึงรุบรุบ
นกตึง เดินผ่านซุ้มเขียวนะ อาการเป็นยังไงไหนบอกหมอสิ
อาการก็ตึงๆอยู่
นี่ <laughs> สาวมองสาวมอง มีสาวแอบมองพี่ซี่ด้วย <laughs> มองไม่กระพริบเลย
แม่เรียกว่า จะเป็นยังดอกมาเลย
<laughs>
มาโลดเป็นยังเด้อ อ๋อ อ๋อเฮา น้องกลัวน้องกลัว
ลองกลัวลองกลัว
เออ นี่ หน่อยบอกมาที่หน่อยบอก ที่
ตอนนี้ก็ เดินอ้อมนะคะเดินอ้อม <laughs> เดินอ้อมเตรียมตัวกลับแล้วก็จะปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะรักคิดถึงห่วงใยพ่อพ่อแม่เอฟ
ตะวันนะตะวัน
ซี ทุกท่านนะคะ
ตะว
หายใจัไม่ทัน
นเออตะวันเออตะวัน
ตาไม่หวานเลยตาแข็ง
สบายดีนะพี่
ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
กลับบ้านแล้ว